ล้างล้าง นี่ ก็สวัสดีครับ ทำความสะอาดเกียร์ แล้วก็ทำความสะอาด เพลาลอยครับเพลาลอย เพลาลอยของอะไรไม่รู้ครับโอ้โหใหญ่เลยทีเดียว เอ้ยเพลาของอะไรพี่เล็ก ฮะ เพลาของอะไร เพลาของอะไร นี่จะเอาไปทำดำของเอ่อ นาวาร่าครับอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ยคันของดีแม็กก็เสร็จแล้วลากไปข้างหลัง ลากไปทำสีแล้ว นี่ก็เด็กล้างคราบน้ำมันออกให้หมด นาเกียร์นี่
เดี๋ยวนี้คนแก่น
หืม
คนแก่น
เกียร์เว้ย
เออ
เนี่ย ดูแล้วช่างตั้มกำลังเชื่อมอยู่ นี่อ่ะ ข้างหลังอ่ะมีไอ้ที่ข้างหลังด้วย แจ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไอ้คันนี้ ข้างหลังนั่นแหละ เกียร์ของอะไรโตโยต้าหรือเปล่า มึงเองสองคนไหมว่ารู้รู้ไหมว่าเกียร์ของอะไร
อิสุ
ของอะไรนะ
เกียร์ของเกียร์
มิซู
อิสุ
อีซูซุ อีซูซุหรือโตโยต้า เอาให้แน่
เห็นเกียร์ว่า
โอ้นู่นครับ เช็ดสีมาส่งพอดีครับมาทั้งเครื่องเลยนะ มีเครื่องมาด้วย โอ้ โอ้ นี่คือ ดูดิเครื่องรถ รุ่นอะไร เอ๊ จะได้บอรถพ่วง น้อมเนี่ย โอ้บโยกเรื่องนี้บะโมดิฟายอย่างหนัก เออ นี่ครับดัดแปลงรถกระบะเป็นรถยกฮะ รถเครื่องเลยจัด เครื่องเลย อีซูซุ
มังกรทอง
ว่ารถยอดฮิตเนอะ อ่ะมังกรทองอ่ะยอดฮิต อ่ะได้เครื่องหนึ่งสมัยเดิมแมงนี่
รถแล้วปุ๊บเอาขึ้นไปเลยครับไปเลย
มังกรทองครับ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตอนแรกบอกผมว่าจะเอาให้วันไหนวะว่าวันจันทร์มั้ง
มันก็บอกอยู่ก็บอกว่าไม่มี
ฝนตกด้วยฮะ
ไม่มีที่เก็บ
มันไม่มีที่เก็บไงเห็นแกเลยบอกว่าเดี๋ยวดูที่มาจากนางรองกัน รับไปนางรองอยู่
นั่นแหละครับ
นางรองไปเอาไอดีทีใช่ไหม
นำนำไปเลย
ชื่ออะไร
เละทั้งคันเลย
โอ้
แกะออก
ขับไม่น่ารอดนะ
จะเข็นไปข้างหลังเนี่ย เจ๊ทำไรเจ๊ ฮะ ดูรถ โอ้จะซื้อรถเก๋งเหรอ
ดูดิ
นี่ค่าส่งกี่บาทนี่
อันนี้ค่าส่งฟรี
ค่าส่งฟรี
เขาแกเคลียร์
โอ้ค่าส่งฟรีอีก
แล้วจะไปไหนต่อ
เราจะทำแล้วพี่พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมวันนี้
ตามเที่ยวเราเหนื่อยแล้ว
โอ้
อ๋ออย่าไปทำเยอะ
ทำเยอะเดี๋ยวรวย
โอ้ยวันละ โอ้สามเที่ยวเลยเหรอ วันละเที่ยวก็พอเอาอะไรตั้งสามเที่ยว
ไปพี่งั้น
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ได
ร้านอยู่ไหน้พี่เสบ
ด้วยความยินดีครับ
ร้านอยู่ไหน
มาไหนนะครับ
ร้านเนี่ย
ร้านตัวนี้แหละ
นั่นแหละ
อันนี้ ไม่ได้มันเป็นความลับเฉพาะกลุ่มเลย
เหรอ เหรอ เออ เดี๋ยว ไอ้เครื่องอาชีพพังเลยเหรอ โอ้ ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วครับช่างก็นี่ฮะ งานวันนี้เดี๋ยวรอเกียร์มาใส่คันนี้ คันนี้ก็ โอ้มีเชือกยึดแล้วแสดงว่าได้ตำแหน่งแล้วครับ นี่ครับ จูพ่อต่ำ นี่ได้ตำแหน่งแล้วเชือกยึดเลย โอเคครับ เจ็ดสีตัวใหม่แล้วก็จะล้างอัดฉีด ก็ นี่ครับก็สวัสดีครับ